สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้ ก็มีไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ เท่าที่ศึกษาดูแล้วนะครับ ก็จะเป็นต้นกวักมรกตนะฮะ อันนี้ก็ หาหน่อมาปลูกนะครับ นะต้นก็เริ่มงามนะฮะ เอามาลงกระถางไว้ได้ประมาณสามเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ มีแตกหน่อออกมาอีกแล้วนะครับ นะเสร็จ ต้นนี้ กวักมรกตนะฮะไม้มงคล นะครับ ก็ เอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ บางท่านอาจจะปลูกอยู่แล้วนะครับ แต่พอดีตอนนี้มือใหม่นะครับ หัดปลูกนะครับ ต้นไม้มงคลนะครับ กวักมรกตนะครับ ปลูกแล้วจะเป็นสิริมงคล กับ ตัวเราเองแล้วก็เป็นสิริมงคลกับ ที่บ้านนะครับ เป็นไม้มงคล นะครับ สิ่งดีๆก็จะ เข้ามาสู่ครอบครัวเรานะครับ นะตัวนี้ ต้องศึกษาต่ออีกหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้ผมเองก็เพิ่งเริ่ม เอามาฝึกปลูกนะครับ แต่ก็ เติบโตไวนะครับ ถ้าดินดีๆนะครับ ปุ๋ยดีๆนะครับ กวักมรกตก็จะแตกหน่อนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าใบถ้ายิ่งเยอะยิ่งดีนะครับนะใบของกวักมรกตนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะ แตกใบออกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดนะครับสำหรับไม้มงคลนะฮะก็เอามาฝากเพื่อนๆโอกาสหน้ามีไม้มงคลชนิดอื่นๆ ก็จะเอามาแนะนำแล้วก็เอามาฝากเพื่อนๆกันในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ